สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พวกเรานะครับเพจร้านพระเครื่อง ลาภผลพูนทวีมั่งมีศรีสุขนะครับ โดยผมนะครับไกด์บ้านบึงนะครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับ วัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกนะครับ ของหลวงปู่รอดอภัสโรนะครับ วัดโคกกลม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างอยู่ประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ โดยโรงพยาบาลพนมดงรักนะครับ เป็นผู้จัดสร้างถวายงานนะครับ แก่หลวงปู่นะครับ มีเท่าประวัติที่ที่เรารับทราบมาจะมีเพียงแค่เนื้อเดียวคือเนื้อทองแดงนะครับ จะสร้างจำนวนประมาณ สองพัน เหรียญนะครับ ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็บางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหน้าหนุ่มนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันทอนะครับ ซึ่งเป็นยันหลักของหลวงปู่นะครับ ท่านใดมีเหรียญแบบนี้นะครับ นะฮะจะทุกสภาพจะสภาพไหนก็ตามสวยๆอย่างนี้ก็ยิ่งดีนะครับ มาเลยครับ ผมรับเช่านะครับ เดี๋ยวจะ ทักมาที่ข้อความเพจก็ได้นะครับ หรือว่าจะทิ้งไว้ในไลน์นะครับ อย่างนี้นะครับ บางคนอาจจะไปเล่นอย่างอื่นนะครับ แต่ว่า บางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเหรียญหยดน้ำรุ่นแรกไม่ใช่ครับ นี่นะครับคือเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่รอดนะครับ ท่านใดมีทักมานะครับ ผมยินดีรับเช่า ขอบพระคุณครับ